สวัสดีครับพี่น้องท่านครับวันนี้จะพามาชม สุ่มไก่ที่ทนที่สุดในโลกนะครับ อันนี้ไม่ใช่สุ่มนี้นะครับอันนี้เป็นสุ่มรุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบเฉยๆนะครับนี่สุ่มรุ่นใหม่ อันนี้200กว่าบาท นะครับที่ซื้อขายกัน เดี๋ยวพามาดูสุ่มที่ทนที่สุดในโลกนะครับ
นะว่าผมเอาของมาเลี้ยงเอาทุนไปสักกัน
นี่นะครับ สุ่ม ที่ทนที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้อายุ 25 ปีแล้วครับเฉพาะสุ่มนี่ครับประมาณ 25 ปีแล้ว ดูงานนะครับเป็นเหล็ก
เปิดทุนแล้ว
อันนี้เป็นเหล็ก
ทุนรถไง
เส้นนะครับดูการถักนะครับ
14 อัน พูดลงไป
เดี๋ยวดู การสานนี่เหมือนสุ่มไม้ไผ่นะครับลักษณะการสานของสุ่มไม้ไผ่
พูดไปสามหลัง สามหลังก็อันหนึ่งที่ว่าอันหลังว่าอันหนึ่ง
นี่นะครับ ทนมากครับ
ก็อันหนึ่ง
ไก่ตายไปหลายตัวแล้วนะครับหลายรุ่นแล้วนะครับ
อันหนึ่งเมื่อมาเอาไป อันหนึ่งเมื่อมาเอาไปบ่ได้ พูดไปสอง
หนักนะครับเดี๋ยวยกรุ่นหนักมากนะครับ นี่นะครับดูข้างล่าง
นะ สารเดี๋ยวเขาไปเอาลวดมาให้ทดสอบ
นี่นะครับ
กันบ่เฮ็ดคือแล้วเขาจะไปจ้างสิซื้อกัน
รับประกันอะไรนะครับ ไก่กับคนตายก่อนแน่นอนครับ นี่นะครับ สุ่มที่ทนที่สุดนะครับสุ่มเหล็กนะครับ
เดี๋ยวเขาดิ
สุ่มลวดเหล็ก
ขอมาให้ก้อนแรก ขอมาขาย
ลองทำดูนะครับถ้าใครพอมีวิชาการสานสุ่มเหมือนสุ่มไม้ไผ่นะครับดูเทคนิคการสาน นี่ครับขึ้นลายขัดเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันมากเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้ ลวด หรือเหล็กเนี่ยลวดอันนี้เป็นลวด
ผมบอกกันว่า
ทนมากครับแต่หนักนะครับ
ใช่เห็น กัน เห็นเดียว
นี่นะครับใครพอจะมีฝีมือก็ลองทำดูนะครับใช้ลวดทำรับรองทนมากครับ ก็ นี่นะครับ นะครับ ขอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ